สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันนะคะ วันนี้เนี่ยเรามากับเมนูที่เป็นเมนูในความทรงจำของเราเลยนะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณย่าทำให้รับประทานบ่อยมากๆเลย เมนูนั้นนะคะก็คือกุ้งหวานค่ะ แต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณย่าแล้ว ก็เลยไม่มีโอกาสได้รับประทานอีกเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยมันยังแบบ ตราตรึงอยู่ในใจ คือยังติดอยู่ในความทรงจำของเรามาตลอดนะคะ วันนี้อยู่ๆก็นึกอยากจะกิน ก็เลยจะถือเอาโอกาสนี้เนี่ยนะคะ มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันด้วยนะ เผื่อบางคนยังทำไม่เป็น แล้วก็ยังไม่เคยลองรับประทานนะคะ ก็ลองเอาคลิปนี้ไปทำตามดูนะ รับรองว่ามันอร่อยแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็มันสามารถกินได้ทั้งแบบกับข้าวสวย หรือว่ายิ่งเป็นข้าวต้มร้อนๆนะคะ ก็ยิ่งจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบในการทำกุ้งหวานของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย กุ้งค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งขาวธรรมดานะคะ เราใช้ทั้งหมด 250 กรัม หรือว่าก็ประมาณ 15 ตัวนะคะ ขนาดกลางๆนะ ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ 20 กรัม น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 100 กรัมค่ะ มีน้ำปลานะคะ จริงๆน้ำปลาเนี่ยใครจะไม่ใช้ก็ได้จะใช้เป็นเกลือก็ได้นะ แต่ว่าเราอยากให้เขามีกลิ่นของน้ำปลานิดนึง เวลาคุณย่าทำเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมๆนะ น้ำปลาเนี่ยเราใช้ทั้งหมด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นน้ำเปล่าสะอาดธรรมดานะคะ 60 ml ค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็มีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะเริ่มจากทำความสะอาดกุ้ง คือเราจะตัดขาเขา ตัดส่วนหัวที่มันแหลมๆออก แล้วก็ตรง หางที่มันมีความแหลมๆเนี่ยนะคะออก แล้วก็เราจะเอาเส้นกลางสีดำของเขาออกด้วยนะคะ วิธีการเอาออกโดยที่เราไม่ต้องผ่าตัวกุ้งเนี่ยก็คือทำอย่างนี้เลย เอาไม้ปลายแหลมนะคะ หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้มาจิ้มตรงข้อสุดท้ายของหางกุ้งนะคะ ตรงที่เกือบจะถึงหางกุ้งอ่ะ แล้วก็จิ้มตรงลงไปตรงกลาง แล้วก็งัดขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เส้นดำกลางหลังของกุ้งออกมาแบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องผ่าทั้งเปลือกเลยเนาะ เพราะว่าปกติแล้วกุ้งหวานเนี่ยเราจะกินทั้งเปลือกเลยนะคะ คือเราจะ ทำคือเราจะเอาไปผัด เอาไป ประกอบอาหารทั้งเปลือกเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราเอามาฝากกันนะคะ แต่จริงๆใครจะผ่าก็ได้แล้วแต่สะดวกนะ พอเราเตรียมกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะนะคะ โดยเราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลย ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลานะคะ คือใส่ลงไปในกระทะได้เลยนะ ตัวน้ำปลาเนี่ยบางคนไม่ชอบกลิ่น อยากให้กุ้งหวานมีแต่ความแบบหอมหวานของน้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเกลือก็ได้เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ อย่างสูตรของเราวันนี้ถ้าเพื่อนๆจะใส่เกลือก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ ให้เขามีความนัวนะ พอเราใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนค่ะให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันนะคะ โดยเฉพาะตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ คนให้เขาละลายเข้ากันกับพวกน้ำแล้วก็น้ำปลาได้เลยนะคะ พอเราคนจนน้ำตาลละลายดีแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยเริ่มจะเดือดๆแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ กุ้งวันนี้เนี่ยเราใส่ทั้งตัวทั้งเปลือกทั้งหัวลงไปเลยนะ แต่ว่าเราทำความสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครกลัวว่ามันจะแบบไม่สะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็สามารถเด็ดหัวออกได้ แล้วก็แกะเปลือกก็ได้นะ แต่จริงๆตามหลักแล้วกุ้งหวานเนี่ยมันต้องทั้งเปลือกเนาะ ไม่รู้กุ้งหวานที่อื่นกินยังไงแต่แบบของบ้านเราจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นส่วนมากนะ พอเราใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าตัวน้ำตาลเนี่ยเขาจะมีความข้นหนืดมากขึ้นนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังตั้งไฟเนี่ยเราจะต้องคอยผัดตลอดเนาะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะไหม้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ยิ่งถ้าไม่ใช่กระทะเทฟลอนด้วยแล้วเนี่ยมันไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนะ ไหม้ก้นกระทะก้นหม้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ น้ำของเขาก็จะเริ่มหนืดแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวเรื่องของการ overcook ของกุ้งนะคะ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราใช้ระยะเวลาในการเคี่ยวนานนะคะ กุ้งก็จะมีความหนึบหนึบเหนียวเหนียวแต่ว่าอร่อยนะ เนี่ยพอเราได้น้ำเหนียวเหนียวประมาณนึงแล้วเราก็ปิดไฟเราก็จะเสิร์ฟได้เลย ต้องคำนึงนิดนึงว่า เวลาที่เราปิดไฟแล้วเนี่ยตัวน้ำซอสของเขาจะข้นขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าตอนที่เรากำลังเคี่ยวเนี่ยอย่าให้มันข้นเกินไปแล้วค่อยปิดไฟนะ คือพอเขาเริ่มหนืดๆนิดหน่อยเราก็ปิดไฟได้เลยแล้วก็เอามาจัดเสิร์ฟนะคะ มันจะได้ไม่ข้นเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคล้ายๆกับตังเมแบบนั้นนะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยทำง่ายกินง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบรสชาติหวานแนะนำให้ข้ามเมนูนี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามันก็ตามชื่อกุ้งหวานมันก็ต้องมีความหวานมาเต็มอยู่แล้วนะคะ เผื่อว่าใครไม่ชอบหวานก็อย่าพึ่งดีกว่านะสำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่มตรง ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลย มีอะไรอยากติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ